เออรู้แล้วว่าทำไมถึงต้องมี minigun minigun ที่ไม่มินิ โอ้โหคุณพระคุณเจ้า อะไรโย ยา อะ ยา อะไรนะบ้า ตาแตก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 อ่า ใส่หมดไม่ยั้งเอาให้หมดแม็กอ่าอาบไปเลยอาบกระสุน อย่าไปเตะคุณอาไซ อ่า นันดาเคร อันตรายชิบหาย นึกว่าจะไม่ต้องใช้ยาแล้วอ่ะแล้วมาเผลอใช้ไปหมดซะแล้ว ทำไงดีวะ ยา อ่ะ มันยังไงต่อเอาตาแตกมีกี่ตาเอาไหมหมด สิบสองนัดไม่พอไม่พอก็ไปเริ่มเล่นใหม่ หมด หกนาทีก่อนระเบิดชิบหายแล้วชิบหายแล้ว กระสุนก็หมด กระสุนหมดกดหลังตูดกระสุนไม่ออกช่วยบอกเหตุผลเฮ้ย ทำไมกระสุนไม่ออกช่วยบอกเหตุผลเออ เออ อ้าว ผ่านเฉยเอองงเหมือนกันผ่านได้ไงวะ <laughs> ได้แม่ใหม่แล้วนะอีหนู ถ้าได้ออกไปจากที่นี่แล้วหนูอยากทำอะไรเป็นอย่างแรกหนูอยากเห็นบ้านของคุณ ดี เพราะฉันน่ะก็อยากอาบน้ำอยู่เหมือนกันน่ะ
Yeah.
ค่ะ <laughs> จริงเหรอแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ อิ่วกินเหม็นอย่างกับขี้ เคล ลีออน ยังไม่ตายหาอีกเหรอ <laughs> โอ้ย what the fuck reload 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 โอ้ shit ฝันร้ายฉันหวังว่าแกจะชอบสุดๆนะเพราะฉันมีอีกเพียบอย่าไปปากดีมึงมีนิดเดียว <laughs> มีนิดเดียวอะไรวะเนี่ยทำไมแกยังไม่ตายสักที <laughs> เอาไปกินยังยังไม่พอทำการยิง ตูม <laughs> อันนี้เอาสะใจอย่างเดียวป่ะ เอายังมีอีกยังมีอีกโอ้โห อ้าตายไปซะ โอ๊ย อย่าอย่าอย่าฉันโดนทีเดียวฉันตายขอร้องแหละ เคล เฮ้อ ไม่จ๋า <laughs> เราต้องปลดรถขบวนนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลีออนกวนตีละ ลีออนลีออนฉันยังอยู่กับมันอยู่ลีออน นายจะทิ้งฉันเหรอลีออน มาเร็วมาเร็วกระโดดกระโดดกระโดด กระโดดโอ้โหแทงซูม อ่าชอบไหม ลาก่อนไอ้ควาย <laughs> อันนี้คือ ควายบ้านไหนแล้วเนี่ยฮะ <laughs> ต้องพาไปไถนาหน่อยแล้วแบบเนี้ย